คุณเคยพบปัญหาเวลาใส่สีในข้อความแล้วมันเลื่อนไม่ตรงป่ะครับ ถ้าคุณพบปัญหาแบบเดียวกับเรา ผมแนะนำ Plugin ตัวนี้เลยอะ Color Embed Fix โอเค ทำเสียงปกติดีกว่า ผมเขียนด้วยภาษา C นะฮะตอนนี้ เพราะว่าล่าสุดผมได้เปลี่ยนแก้โค้ดให้กลายเป็น C ธรรมดา ถ้า C พัดๆมันจะกินทรัพยากรเยอะไป โอเค ในเวอร์ชันล่าสุดนี้ได้มาถึงเวอร์ชัน1.3.0 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปแล้วกัน โอเค ในอันเนี้ยมันมี native 2 ตัว อันนี้ตัวเพิ่งมาใหม่สดๆเลย count tag ก็คือนับว่าเรามีแท็กสีกี่แท็กเอาไว้ทำระบบในอนาคต โอเค เพราะว่าระบบผมได้ลองพัฒนามาแล้วแหละ ก่อนจะพูดเดี๋ยวผมขอโคลนโปรเจกต์ก่อนแล้วกันระหว่างรอ ผมขอใช้ Git ในการพัฒนาแล้วก็สอนนะครับ แล้วก็ใช้ Visual Studio Code เป็น Editor โอเค ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยจะได้ใช้HTTP ในการโคลนนะ แต่ผมขอใช้ SSH ผมเป็นเจ้าของ โอเค ผมสามารถแก้ไขโค้ดได้แล้วทุกคนสามารถดาวน์โหลดเป็น zip ก็ได้ หรือว่าโคลนโปรเจกต์ไปก็ได้ โอเค ต้องลง Git ก่อนนะ ถ้าเดี๋ยวผมแนะนำไปก่อนดีกว่า Visual Studio Code อันนี้เป็น Editor ของผม Git อันนี้เป็น Git นะครับ โปรแกรม Git แล้วก็ตัวสุดท้ายที่มาเด่นๆเลยคือ sampctl นะ คนทำก็คือต้องขอบคุณ SoundCloud อ่านว่า SoundCloud ป่าวะ <laughs> โอเค เป็น development tool ก็คือเครื่องมือของนักพัฒนาแบบ command line ก็คือแบบเน้นพิมพ์เอา ทั้งการ compile script การอะไรนี้ง่ายมาก เพียงไม่กี่คลิก หรือกดไม่กี่ปุ่มอะไรเงี้ย รันเซิร์ฟได้ทันที โอเค ไม่โม้แล้ว ผมจะทำการโคลนกันแล้วกัน ขั้นแรกผมใช้ git clone นะครับ โคลนตัวโปรเจกต์ผมมา ผมไม่ต้องไปหา include หรือว่า plugin อะไรเพิ่มเติมอะไรเลย เพราะว่าผมได้เขียนเตรียมไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมมาให้ดูแล้วกัน มันเตรียมยังไงวะ เอ้า เราไม่มี include ไม่มี plugin จะรันเซิร์ฟยังไงวะ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าในไฟล์เซิร์ฟผมมีแค่ game mode นะครับ โอเค ถ้าใครโหลดไปก็ลง SQL อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เชื่อมต่อฐานข้อมูลให้เรียบร้อยนะ เนี่ย อันนี้เป็น include อ้าว แล้วไม่มีไฟล์ include เราจะ compile ยังไง โอเค นี่ไม่ยากครับ เพราะว่า sampctl เนี่ยมีฟังก์ชันในการตรวจเช็ค include ผมขอตรวจเช็คก่อนเลย เป็น p ensure ก็คือ package ensure ensure file dependency ที่ผม mark ไว้ว่าผมต้องใช้อะไรบ้าง มันก็จะดาวน์โหลดมาให้ อันนี้เป็นไฟล์ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ผ่าน JSON ตัวนี้หมดเลย โอเค ใครสนใจก็ไปไอ้นี่เพิ่มเติมได้นะ ไม่ใช่ดิ ไปศึกษาเพิ่มเติม โอเค อ้าว ผมรันผิด อันนี้มันอยู่ในคนละโฟลเดอร์กัน โอเค ต้องเป็นโฟลเดอร์ terminal ของ CODEAK โอเค ตัว CODEAK ตัวนี้ผมจะพยายามเพิ่มระบบเรื่อยๆ Package Ensure ระหว่างรอเราก็จะมาพูดถึง Plugin CEFix กัน โอเคเนี่ยเห็นไหมมันจะทำการดาวน์โหลด dependency แล้วก็เวอร์ชันล่าสุดมาให้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปหาเอง ยังมียันไฟล์เซิร์ฟอะโอเค รันได้อะไรอย่างนี้ compile ก็ได้ กด F5 ง่ายๆ ตัวหนังสืออ่านง่ายกว่าอีกเยอะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นไฟล์ธรรมดา พวกระบบ login register อะไรเงี้ย ผมยังไม่ได้ทำให้มันเซฟนะ อันนี้เป็นตัวแปรที่ผมเอาไว้เก็บระบบที่ผมจะแนะนำดังต่อไปนี้ ผม mark ไว้ข้างล่างสุด include เรียกไฟล์นี้ขึ้นมา ผมแยกไฟล์ไว้คนเวลาก๊อประบบจะได้ อย่าเรียกว่าก๊อปเรียกว่าศึกษาดีกว่า โอเค ศึกษาตามจะได้ทำงานได้ ทำงานด้วยกันได้ โอเค อันเนี้ยเป็นไฟล์ทั้งหมดที่ผมได้ทดสอบเขียนไว้เล่นๆ โดยใช้ฟังก์ชันที่มีมาให้ไอ้พวกเนี้ย โอเค เสร็จแล้ว ตอนเนี้ยเรายังไม่มีไฟล์ amx เราก็ทำการ ctlp package build ก็คือสร้างไฟล์ amx ขึ้นมา ก็จะ build ให้ เห็นไหม ง่ายเหมือนปอกกล้วย หรือกด F5 ก็ได้ F5 จะมีรันแบบ watcher ก็ได้ คือเราแก้ไขปุ๊บมันจะ build ให้เองเรื่อยๆ โอเค เห็นไหม watcher finish 1พอผมแก้ไขมันก็จะขยับ compile ใหม่ให้เอง เช่น ผมเอาตรงนี้ไปติดกับตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นปุ๊บ compile ครั้งที่2 finish อะไรเงี้ย ถ้ามี error ก็แจ้งอะไรประมาณนั้น อันนี้คือจุดแจ๋วของมันนะ แต่จุดแจ๋วเขาจริงๆของมันมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ผมจะลองรันเซิร์ฟนะครับ lp run โอเค แล้วก็รัน เพราะผมว่าติดตั้ง SQL อะไรไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เชื่อมเปิด XAMPP พร้อม โอเค แล้วก็รอมันตรวจสอบแพ็กเกจ แล้วก็ดาวน์โหลดให้ เห็นไหมอัปเดตล่าสุดให้เลย เนี่ย ผมก็ mark ไว้ให้ในไฟล์ game mode ตัวนี้ข้างบนสุด ว่าเอามาจากที่ GitHub ของใคร ใช้เวอร์ชันอะไร เนี่ย รันได้แล้ว Connection Successful ก็คือเชื่อมต่อฐานข้อมูลเรียบร้อย เซิร์ฟเวอร์เราก็รันเรียบร้อย แล้วก็เข้าไป test กันเลยดีกว่า ตึ๊ด ใส่ โอเค ผมได้ใส่คำสั่งไว้2คำสั่งก็คือ 3D text เป็นข้อความสี เอ้ย ไม่ใช่ 3D เฉยๆ ข้อความสีที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะฮะ ก็คือสีเห็นไหมมันโดนดันไปท้ายสุด ถ้าสีที่ถูกต้องต้องเป็นแบบ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ โอเค แล้วผมจะลองเอาแบบ fix ให้ดู ที่ใช้ plugin ผมในการช่วย เห็นไหม มันจะออกมาได้แบบถูกต้องมาก ส่วนระบบที่ผมเขียนขึ้นมา private OOC เรามาลองใช้กันดีกว่า Custom OOC นี่จะเป็นข้อความเวลาออกเราสามารถทดสอบดูข้อความตัวเองได้นะ นี่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะยังไม่มีสี ให้เรามากำหนดสี แต่ถ้ามัน สีเนี่ย ข้อความห้ามยาวเกินกว่า 90 ตัวอักษรนะ ไม่งั้นจะแจ้งประมาณนี้ เห็นไหม ใส่สีแล้วดูสดใส ขึ้นเยอะเลย ไอ้ plugin ตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ใช้ สีกับระบบ dynamic แบบเราไม่รู้ว่าตัวหนังสือมันจะยาวขนาดไหน หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้ fix ไว้อะสีมันก็จะเลื่อนใช่ไหมล่ะ ไอ้ plugin ตัวเนี้ยสามารถช่วยได้ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่สีแล้วกันเนี่ย ผมเตรียมไว้ เป็นสวัสดี ไม่ใช่ อันนี้ดีกว่า แก๊ง เหลืองมาเยือน แก๊งเหลือง มาเยือน มาเยือน โอเค ไอตัวหลังสุดนี้จะเป็นสีของชื่อของเรานะ อันนี้เป็นสีของมาเยือน นี้เป็นสีเหลือง เราก็ต้องเอาสีเหลืองมาใส่ ก็จะเป็นสีเหลือง โอเค อันแรกแก๊งเราอยากให้เป็นสี สีเขียวแล้วกัน เขียว ปึ๊บ ชื่อก็สีเขียวด้วย เอา แล้วมาเยือนล่ะ มาเยือนก็เขียว เอาชื่อเป็นสีอย่างอื่น ชื่อสี dark cyan โอเค <laughs> เราได้ชื่อสีเรียบร้อยแล้วเรามาลองใส่ดู ปรับแต่ง โอเค เรามันจะออกมาข้อความให้เราดูเลยว่ามันออกมาเป็นยังไง หรือว่าเราอยากได้มาเยือนสีอื่น ก็เปลี่ยนสีได้เห็นไหม แล้วแต่เราเลย ก็จะบอกจำนวนสีก็สี1สี2สี3สี4มีทั้งหมด4แท็ก เราก็ทดสอบได้เห็นไหม ข้อความจะประมาณนี้ หรือเวลาเราจะทดสอบจริงๆเลยก็ได้ เฮ้ย โย เห็นไหม ข้อความเรา เฮ้ยโย ทดสอบ ทดสอบ ท่านสังเกตเห็นจุดตรงนี้ไหม มันไม่เท่ากัน ก็ไฟล์ล่าสุดที่ผมไปแก้ไง มันแก้ไอ้นี่ ตรงนี้ ผมเอาจุด เอาไอ้นี่ไปไว้ข้างหลัง มันเลยสี มันเลยไม่ใช่สีขาว ถ้าแก้ให้เหมือนกันก็เอาเนี่ยไปใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมปิดเซิร์ฟก็กด ถังขยะทิ้ง บิวใหม่ก็ได้กด F5 เป็น build only ดีกว่า ถ้า build watcher มันจะ บิวให้เองใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นไหม เนี่ย อยากได้ก็แค่กด F5 กด F5 compile easy ไหมล่ะ โอเค พอ compile แล้ว เราก็รันเซิร์ฟใหม่ได้ หลักๆก็มีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรบ้าง เดี๋ยววิธีใช้เบื้องต้นนะครับ ไอตัวเนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน ce convert ก็คือจะแปลงค่า string เนี่ยทั้งหมด ให้มันตรงตามสี ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกข้อความยังไม่ได้ format ผมขอแนะนำให้ format แค่เพียงแค่ทีเดียว แล้วก็เอาไปแสดง ใน loop หาผู้เล่นทั้งหมดผมเขียนอธิบายไว้นิดๆหน่อยๆแล้ว แล้วเวลาจะเปลี่ยน convert เนี่ย เราจะไม่ใช้ไอเนี้ยตรงๆมาแก้สี เพราะว่ามันจะทำให้สีมันเปลี่ยนเลื่อนแล้วมันมั่ว ผมก็เขียนเป็นตัวอย่างแล้ว ก็ลองผิดลองถูกดู อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมทำขึ้นมา โดยเราไม่ต้องทำการ format ตึ๊ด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 และเราก็พิมพ์ send message อะไรเนี่ยตามปกติ เราสามารถใช้ ce อันนี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่สี แล้วก็ข้อ พารามิเตอร์ข้างหลัง เห็นไหมว่าเราทดสอบสีหน่อย แล้วก็จะขึ้นตามที่เรา mark ไว้ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะ แบบระบบเนี้ย ทำให้ VIP สามารถใส่ได้ไม่เกินกี่สีอะไรอย่างเงี้ยว่าไป แล้วแต่ อันนี้ผมทำขึ้นมาเล่นๆ อนาคตเดี๋ยวก็จะมาเขียนแปลงให้ใช้กับสคริปต์อื่นๆได้ เพราะว่า แต่ละคนอาจจะไม่คุ้นไงว่า เอ้ย CMD นี่มันคืออะไรวะ มันเราไม่เคยใช้ใช่ไหมล่ะ ผมก็เขียนบอกไว้ แต่ที่ขาดไม่ได้หลักๆก็คือ Plugin CEFix เนี่ย Easy Dialog ผมก็ใช้ เพราะผมขี้เกียจมากำหนด ID ว่า Dialog ID นี้ ต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ผมก็พิมพ์ชื่อไปเลยเนี่ย Custom OOC ก็เป็น Dialog Custom OOC แล้วก็มาแก้ เห็นไหม มัน easy ไหม ถ้าใครสนใจก็ไปหาดาวน์โหลดได้ผมให้ลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ในคลิปหน้าเราอาจจะมาสอนอะไรอื่นๆอีก ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ